สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องช้างพลายทองคำน้องภูเบศนะคะ วันนี้เรา มาดูว่า ใครมาพาลุงทองคำเข้าบ้านนะคะ แต่ก่อนอื่นก็ดูขี้ดื้อเราไปก่อนนะคะ <laughs> เหนื่อยวิ่งเล่นเมื่อกี้เหนื่อย เบส เบสครับมาหาแม่เร็ว เบสครับ ง่วงนอนแต่ไม่นอน เบสครับ หูมาจับหูมา ทำไมหนูไม่นอน วันนี้เบสมี FC ด้วยนะคะ FC มาเยี่ยมเนี่ยค่ะรถ FC เต็มหน้าแม่เลย ไปนอนเดี๋ยวลูก จิกกะจี แล้วก็ FC ท่านใดอยากมาเยี่ยม ภูเบศก็มาได้นะครับ ภูเบศจะซนให้ดูครับ อากาศอบอ้าวก็สงสารลูก ร้อน ไม่ร้อนจนนอนไม่ได้ เดี๋ยวพออากาศเย็นก็นอนหลับยาวเลยทีเนี้ย พี่แป้งจับนม พี่แป้งจับนม อ้ายโดนจับนม <laughs> ดูห่วงแม่พี่แจมดูแม่พี่แป้งจับ <laughs> หนีหนี หนี หนี แม่ก็จับว่า <laughs> เดี๋ยว มาแล้วนะคะเราไปดูลุงทองคำนะคะ เห็นแต่รถเยอะมาก
วันนั้นถ่ายทั้งวันนั้นขี่ทั้งวัน ขี่จนให้เสร็จอ่ะ มาดิ
<laughs> โอ้โห มีคางสองเลยมีคางใสด้วย เอารับมีคนมารับด้วย ไปด้วยไปด้วยพ่อไปด้วยพ่อไปด้วย <laughs> ไปด้วย <laughs> วิ่งตามวิ่งตาม ไปด้วยโอ้ยโกรธ <laughs> โกรธตากดู <laughs> ถ้าโกรธ ถ้าโกรธถ้าเด็กน้อยโกรธ <laughs> ถ้าลงช้าง
จะถือสาธุ ลูกหลานเด้อ
นี่ก็ หลังจากลงช้างแล้วก็มีการขอขมานะคะ ขอขมาช้าง ต่อไปก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ
ตอนขนาดนี้เราก็ยังกลัว
อ๋อดอกทำไมไม่มาใกล้
แต่มันยังไม่เคยรู้ เจอมัน
ที่พ่อใส่ปลอกขาก็คือกันเวลาหลุดนะคะ จะได้จับได้ง่ายนะคะ เพราะว่าช่วงนี้บริเวณนี้มีแต่ช้างนะคะ ไกลๆนู่นก็มีช้าง โดยรอบๆมีแต่ช้างนะคะ
พูดแล้ว
จะเป็นอันตรายต่อช้างเชือกอื่นได้เวลาหลุด
หัวมันไงนั่งเฉย หัวเป็นนั่งเฉย นะ สวยได้คนตายมันสวยเลย เกิบ เอ้ยเอาเกิบ
เกือบ
แต่เราปล่อยให้ตาย
<laughs>
มันรู้มันรู้ มันรู้มันรัก มันรู้อะไร เนี่ย มันชอบอาบน้ำแล้ว ไม่เป็นไรแล้ว เราทำให้แล้ว อ้าว อ้าว เวลาอยู่ข้างอยู่ข้างหน้า อยู่ข้างมัน ฮัลโหล
ฮัลโหล เขาไม่ฮัลโหลกับพี่แล้วเขาเลี้ยวแล้ว
นะ
ฉีดเลย
นะ
เบสมามันแก้วเลยลูก
นะ
เบส
นั่นอาการหน้า
เบสมาเอามันแก้วเร็ว
กินได้ไหม
ได้
แล้วคืออะไรไม่ใช่ช้างอาการหน้าเลย
อาเซียนไอ
เอา
ซื้อช้างหน่อยสิ
ไม่กิน
เพราะว่าช้างสี่เชือกล้านหนึ่ง มันจะสภาพยังไง
เอา
กิน
ไม่กิน จำได้แล้ว
แม่ก็ได้เอา
จำได้แล้ววิ่งไล่อย่างเดียว
เสียงก่อนเสียงเสียง
จำได้แล้วเราวิ่งไล่ นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ
จ้าก่อนจ้าสวย
ไม่เอาเนี่ย โอ้
เสียง
โอ้โมโอ้โมโห เอาเอา
เอาเสียงมาเสียงเสียงก่อนจ้าก่อน เอาเสียงก่อนจ้าก่อนจ้าก่อน